สวัสดีครับ พบกับผมอู่ช่างส้ม คลิปนี้ผมจะพามาชมนีออนแต่งวิบากกันนะครับ รถคันนี้เป็นคาวาซากินีออนครับ 2 จังหวะในตำนานครับ นีออนจะมี 4 เกียร์นะครับ นีออนมันจะเป็นรถบังลมนะครับ เรามาดูครับว่ารถคันนี้แต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะครับ แฮนด์เป็นแฮนด์วิบากนะครับ ประกับทดรอบครับ เพิ่มสวิตช์ออฟรันครับ ในส่วนโช้คหน้าเป็นของ NSR นะครับ ต่อหลอดวาล์ว3 นิ้วครับ แปลงใส่แกนคอ ทักซิโ้ ใส่ตุ๊กตา จับแฮนด์แบบวิบากครับ แฮนด์วิบาก หน้ากากจะเป็นหน้ากากแต่ง Enduro ทรงของรถคาวาซากินะครับ แต่คันนี้ใส่สีน้ำเงิน บังโคลนหน้า CRF 110 ครับ จานเบรกเป็นของ LS ครับ ในส่วนของขอบเป็นขอบสีน้ำเงินหน้าหลังนะครับ ขอบ 17 ครับ ล้อหน้ายาง 70/100 ล้อหลังก็ขอบ 17 เหมือนกันนะครับ เป็นยางเบอร์ 90/100 ครับ โช้คหลัง YSS ครับ ดามโครงครับ แล้วก็ใส่ครอบถังของคาวาซากินะครับ พักเท้าแล้วก็ใช้แบบหนามพับได้สไตล์วิบากครับ ตามสูตรครับ สวิงอาร์มต่อตัดงอครับ ใส่ตัวประคองโซ่ โซ่สเตอร์ 14 45 14 C 45 ครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ยังเป็นเครื่องเดิมนะครับ แยงไอดีไอเสียนิดหน่อยครับ ท่อผ่าวางกรวยครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามช่องเลยครับ by อู่ช่างส้ม หรือสนใจทำรถก็ติดต่อได้ที่ Facebook อู่ช่างส้มสุรพงษ์ครับ ตามนี้เลยครับ Facebook อู่ช่างส้มครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้ครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ